ยูฮูสวัสดีค่ะเด็กๆป .สี่ ของคุณครูนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ มาทำแบบฝึกไปพร้อมๆกับนักเรียนนะคะ ในแบบฝึกคณิตศาสตร์ของเรานะคะ หน้าที่เก้านะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็เตรียมแบบฝึกค่ะ เปิดหน้าที่เก้าค่ะ แล้วเราเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ แบบฝึกคณิตศาสตร์หน้าที่เก้านี้นะคะ ก็จะเป็นการถามตอบในลักษณะให้นักเรียนได้วิเคราะห์ถูกผิดนะคะ เราก็ไปดูกันตั้งแต่ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ซึ่งมันจะมีทั้งหมดหกข้อด้วยกันค่ะ ในหลักของการวิเคราะห์นั้นนะคะ เราก็จะดูหาจุดผิดค่ะ ถ้ามีจุดผิดโจทย์ก็กำหนดไว้แล้วนะคะว่าถ้าข้อใดผิดให้นักเรียนกากบาทไว้ตรงวงกลมหน้าข้อถูกไหมคะ และเขียนอธิบายให้ฟังด้วยนะคะ ว่าผิดตรงจุดไหนแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ เราก็มาเริ่มดูจากข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนี้ดูเหมือนง่ายใช่ไหมคะ แต่มีอยู่จุดหนึ่งค่ะนักเรียนที่ไม่เหมือนหรือผิดพลาดไปค่ะ ถ้าจะบอกว่าเป็นในรูปการกระจายของ หนึ่งร้อยเจ็ดล้านเก้าหมื่นเก้าพันยี่สิบแปด คราวนี้พอคุณครูไออ่านให้ฟังนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดล้านเก้าหมื่นเก้าพันยี่สิบแปด อ่าน เก้าหมื่นเก้าพัน ไว้เจอจุดแล้วค่ะ เมื่อกระจายได้เราจะกระจายได้ หนึ่งร้อยล้าน เจ็ดล้าน บวก เก้าหมื่น ถูกไหมคะ นี่ค่ะ ตัวที่ทำให้เราจับผิดได้คือ เก้าแสน ค่ะ นอกนั้นถูกต้องหมดทุกหลักแล้ว ฉะนั้นข้อหนึ่งนี้เราบอกได้เลยค่ะว่าไม่ถูกต้องก็คือมันผิดนั่นเอง เราก็ต้องกระจายให้ถูกต้องลงไปค่ะ อธิบายให้เขารู้ว่าที่ถูกต้องเนี่ยเป็นแบบไหน นี่คุณครูก็ได้กระจายในรูปแบบเดียวกับเขาเลยค่ะ แต่ตำแหน่งที่เราต้องแก้ไขก็คือหลักหมื่นเห็นไหมคะ เราจะต้องเขียนกระจายให้ถูกต้อง อันนี้คือการเขียนอธิบายให้เห็นว่าที่ถูกต้องนั้นเป็นแบบไหนนะคะ ไปข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองบอกว่าจากจำนวนที่กำหนดให้นะคะ โอ้โห ก้อนใหญ่มากนะคะ เราจะอ่านรวมทั้งก้อนนี้นะคะ เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม ค่าของเลขโดดเก้า มากกว่า ค่าของเลขโดดหนึ่งจริงไหมคะ เขาใช้คำว่าค่าของเลขโดดนะคะ นั่นหมายความว่าเราต้องไปวิเคราะห์กันค่ะว่าเก้าเนี่ยอยู่ในหลักไหนคะ เก้าอยู่ในหลักไหน เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบตรงนี้ออกไปนะคะ เราจะดูเฉพาะเก้ากับหนึ่งนะคะ เก้าอยู่ในหลักไหนลูก เก้าอยู่ในหลักแสนถูกไหม หนึ่งอยู่ในหลักไหนคะ โอ้โห หนึ่งเนี่ยเป็นเลขโดดที่เหมือนน้อย แต่พอไปอยู่ในหลักพันล้าน หนึ่งมีค่าเท่าไหร่เลยคะ ถูกต้องค่ะ มีค่าพันล้าน แล้วหนึ่งเนี่ยจะน้อยกว่าเก้าได้ไหมคะ ในเมื่อเก้าอยู่หลักแสนเท่านั้นเอง ฉะนั้นข้อนี้เห็นชัดมากเลยค่ะว่าไม่ถูกนะคะ เราก็เขียนอธิบายได้แบบนี้นะคะ เก้าอยู่ในหลักแสน ฉะนั้นเก้าจะมีค่าเก้าแสน หนึ่งอยู่ในหลักพันล้าน หนึ่งจะมีค่าหนึ่งพันล้าน ถูกไหมคะ ฉะนั้นเราบอกได้เลยค่ะว่าข้อนี้ไม่ถูกค่ะ ค่าของเลขโดดหนึ่งต้องมากกว่าค่ะ พอมาข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามง่ายมากเลยค่ะ เขาให้รูปแบบการกระจายมานะคะ แล้วให้นักเรียนหาจำนวนที่หายไปค่ะ ว่าในช่องสี่เหลี่ยมนี้เด็กๆจะต้องเติมจำนวนใด เราก็มาไล่กันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ เขาใช้การสลับที่ค่ะ สลับที่ตำแหน่งนะคะ เริ่มจากห้าร้อยล้าน เห็นไหมคะ ก้อนนี้ อ่ะ ห้าร้อยล้านมีแล้วนะคะ ไว้ขีดเส้นให้ดูนะคะ หกสิบล้าน มีไหมคะ อ้าว หกสิบล้านไม่มี นั้นแสดงว่าเราจะต้องเติมอะไรเลยคะ เติมหกสิบล้านค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไป แปดล้านมีไหมคะ นี่ค่ะ แปดล้านมี แล้วก็ตัดมาที่หลักร้อยเลยค่ะ เก้าร้อย มี หกสิบ มีไหมคะ หกสิบ ก็มี หลักหน่วยคือเลขสี่ สี่ก็มี ฉะนั้นจำนวนที่หายไปคือ หกสิบ ล้าน แล้วใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าจำนวนที่ต้องเติมในช่องสี่เหลี่ยมนี้คือ หกสิบ ล้าน ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใส่กากบาทใดๆลงไปในวงกลมนะคะ เพราะข้อนี้ถูกแล้วค่ะนักเรียน ไปดูข้อที่สี่กันต่อเลยค่ะ ข้อที่สี่บอกว่าค่าของเลขโดดมาอีกแล้วค่ะ ค่าของเลขโดดในหลักร้อยเป็นร้อยเท่าของค่าของเลขโดดในหลักหน่วย โอ้โห เด็กๆเจอคำนี้ไปนะคะ คำว่าร้อยเท่า อะไรก็ตามนะคะ ที่ใช้คำว่าเท่าเนี่ย มันแทนด้วยเครื่องหมายคูณค่ะ ฉะนั้นถ้าร้อยเท่าก็คือร้อยไปคูณ สมมุติถ้าคุณครูบอกว่า สองเท่าของ สี่ คือแปด มันมาจากสองคูณสี่เท่ากับแปด เห็นไหมคะ เคยได้ยินไหมคะที่เขาใช้คำว่าจะถูกปรับเป็นสิบเท่านะคะของราคาสินค้า ก็คือนำสิบไปคูณกับราคาสินค้านั้นค่ะ นี่คือคำว่าเท่านะคะ ฉะนั้นเรามาวิเคราะห์กันก่อนนะคะ ในข้อนี้ว่าค่าของเลขโดดในหลักร้อยเนี่ย หลักร้อยคือเลขอะไรคะ หลักร้อยคือเลขเจ็ด ในหลักหน่วยคือเลขหนึ่ง อ่า คราวนี้คุณครูก็จะมาให้นักเรียนดูเป็นค่าไปเลยนะคะ เจ็ดอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่ลูก เจ็ดร้อย หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นหนึ่ง ถูกไหมคะ ฉะนั้นเราจะดูกันว่าหลักร้อยเนี่ยเป็นกี่เท่าของหลักหน่วยนะคะ เรามาดูกันแบบนี้ค่ะ หนึ่งกลายไปเป็นเจ็ดร้อย หนึ่งต้องคูณกับอะไรคะ อะไรเอ่ย คูณหนึ่งก็ได้ตัวนั้นถูกไหมคะ ฉะนั้นก็ต้องเป็นหนึ่งคูณกับเจ็ดร้อย เมื่อคูณด้วยเจ็ดร้อย เราจะเรียกว่ามันเป็นเจ็ดร้อยเท่า มองภาพออกไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้นะคะไม่ถูกนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ร้อยเท่านะคะ ถ้าหนึ่งคูณร้อย ถ้าร้อยเท่าก็ได้แค่ร้อยเดียวค่ะ แต่นี่หนึ่งคูณเจ็ดร้อยเลยนะคะ ถึงจะไปเป็นค่าเจ็ดร้อยในหลักร้อยอะค่ะ มันก็ต้องตอบว่าเจ็ดร้อยเท่า เวลานักเรียนเขียนอธิบายนะคะ นักเรียนสามารถเขียนได้ตามที่คุณครูไอซ์แสดงให้ดูเลยนะคะ จะเขียนยังไงก็ได้นะคะ นักเรียนเขียนเลยว่าเราได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ค่าของเลขโดดในหลักร้อยเนี่ย มันเป็นเจ็ดร้อยเท่าเลยนะคะ ของหลักหน่วยค่ะ ฉะนั้นข้อนี้นะคะก็ ผิดค่ะ ไปข้อที่ห้ากันค่ะ ข้อที่ห้าอันนี้เหมือนจะง่ายมากเลย เราอย่าเพิ่งไปดูจำนวนมากๆตรงนี้นะคะ เราไปดูก่อนว่าเลขโดดที่อยู่หลักแสนล้าน หลักแสนล้านเลยนะคะ นักเรียน คือเลขจำนวนใด คุณครูจะเปลี่ยนสีก่อนนะคะ หลักแสนล้านนักเรียนมองตามคุณครูเลยค่ะ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน เลขนี้ค่ะนักเรียน อ่า เลขอะไรคะ เลขสี่ค่ะ สี่อยู่ในหลักแสนล้าน ฉะนั้นสี่จะมีค่าสี่แสนล้าน ถูกไหมคะ ฉะนั้นสองแสนล้านนี้ก็ผิดเลยค่ะ เห็นชัดมากเลยข้อนี้ค่ะ เวลาเขียนอธิบายก็คือเลขโดดในหลักแสนล้านคือเลขสี่ จะมีค่าสี่แสนล้าน นี่คือคำตอบที่ถูกค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดเหมือนกันค่ะ เราก็จะกาเครื่องหมายผิดนะคะ และเขียนอธิบายตามนี้นะคะ หรือว่านักเรียนจะมีคำอธิบายอะไรที่มากกว่าคุณครูก็สามารถตามความเข้าใจของเด็กๆที่ทำให้ผู้อ่านเข้าใจนะคะ ว่ามันผิดตรงจุดไหน มาข้อสุดท้ายค่ะ มีคำว่าเท่าอีกแล้วค่ะ นักเรียนเหมือนข้อสี่เลย ค่าประจำหลัก โอ้ คราวนี้ไม่เหมือนกันนะคะ คราวนี้คำนี้มาค่ะนักเรียนจำกันได้ไหมคะ ค่าประจำหลักค่ะ ค่าประจำหลักของหลักพัน เป็นร้อยเท่า มาแล้ว เอ้ย เป็นพันเท่าค่ะ พันเท่า ขออภัยค่ะ เป็นพันเท่านะคะ ฉะนั้นแสดงว่าถ้าพันเท่าคือต้องเอาพันคูณถูกไหมคะ ของหลักไหนคะไปดูกัน ของค่าประจำหลักสิบ โอ้โห เอาค่าประจำหลักมาพูดกันค่ะนักเรียนจำได้ไหม ค่าประจำหลักพันมีค่าเท่าไหร่ อ่า ถูกต้องค่ะ ค่าประจำหลักของหลักพันคือหนึ่งพัน ค่าประจำหลักของหลักสิบคือสิบ ถูกต้อง เหมือนเดิมเลยค่ะ จากสิบไปเป็นหนึ่งพัน ต้องคูณกับอะไร อ่า สิบมีศูนย์อยู่ตัวนึงแล้วนะคะ ถ้าจะกลายไปเป็นพันต้องมีศูนย์สามตัว ฉะนั้นเราต้องหาตัวที่มาคูณสิบแล้วทำให้สิบมีศูนย์เพิ่มสองตัวค่ะ ดูง่ายๆเลยค่ะ ก็คืออะไรคะ ร้อยค่ะ เมื่อนักเรียนคูณด้วยร้อย เราจะพูดว่าเป็นพันเท่าได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ถ้าเราคูณร้อยมันคือร้อยเท่า ฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิดคะ อ่า เก่งมากค่ะ ข้อนี้ผิดค่ะ ฉะนั้นที่ถูกก็คือต้องบอกว่ามันเป็นร้อยเท่าค่ะ เห็นไหมคะนักเรียน หกข้อนี้มาให้เราเล่นเกมจับผิดกันนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องวิเคราะห์กันน่าดูเลยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณครูมาช่วยพวกหนูแล้วนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถดูย้อนไปใหม่นะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจค่ะ เพราะเราเจอคำว่าเท่ามันเพิ่มมา ทำให้เราต้องเรียนรู้มากขึ้นนะคะ ลองย้อนกลับไปดูนะคะ แล้วจะเข้าใจมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะจบกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ หนึ่งชั่วโมงต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทบทวนกันอีกรอบก่อนนะคะ แล้วค่อยเขียนให้ถูกต้องส่งคุณครูใน Facebook กลุ่มของห้องเรานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ พักผ่อนกันเยอะๆนะคะ พักสายตากันบ้าง สู้ๆนะคะ